เอาละครับวันนี้อาจารย์เป้นอนสบายแล้วครับพรุ่งนี้จะออกหาปลาซะหน่อยนะครับ ฝนลงให้แล้วครับพี่น้องทั้งลมทั้งฝนนะครับพี่น้องเอาลมมาก่อนมากมาย อาจารย์เป้เข้าห้อง อาจารย์เป้เข้าห้องแล้วนะครับแต่ว่าอยากเห็นความเย็นของฝนว่ามันจะเป็นยังไง มันจะนานแค่ไหน สักสิบนาทีก็ยังดีนะครับพี่น้องวันนี้ลดผักไปสัก ครึ่งชั่วโมงเลย นะฮะครึ่งชั่วโมงเลย อพอลดผักไปครึ่งชั่วโมงปุ๊บฝนมาเลยนะครับพี่น้อง เอาขอบคุณฟ้าขอบคุณสวรรค์ขอบคุณ เทวดานะครับพี่น้อง ที่ช่วยให้แผ่นดินมันร่มเย็นเป็นสุข ถ้าตกอย่างนี้วันเว้นวันก็โอเคนะครับพี่น้อง น่าจะมีความสุขหาปลาก็ง่าย หาเก็บผักอะไรก็พอได้กินนะครับพี่น้อง อ่า อ่าถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องถือว่าใช้ได้แรงพอใช้ได้นะครับพี่น้อง อ่าแรงพอใช้ได้นะครับ นะ เซียนเป้อยู่หน้าห้องครับเซียนเป้น้องโดนครับพี่น้องน้องโดนเดี๋ยวก็ จะออกหาปลาแล้วครับพรุ่งนี้เช้าจะออกหาปลาแล้วครับ แน่นอนแล้วเซียนเป้ฝนตกแล้วลงนอนไม่หลับหรอกครับคิดถึงปลา นะฮะ